พระอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดี FC ปริญญาภาพยนตร์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชม อะ เซล ว่าไปไหนนี่ ฮะ บอก เอ้า ไปไหนมานี่ฮะ <laughs> วันนี้ปริญญาได้มาจัดฉายที่บ้านหนองละคร ตำบลแคน <laughs> พี่ชาย <laughs> อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ครับ ในงานขาวดำครับ ขอบคุณ FC ปริญญาภาพยนตร์ครับที่เข้ามารับชมของช่องของปริญญาครับ วันนี้เดือนนี้เป็นงานครั้งที่ 2 แล้วครับ ที่ปริญญาได้ออกจัดฉายนะครับ ดูพี่เจครับ เศร้า คิดถึงเมีย เจ ให้มานอนคืนหนึ่งนี่คิดถึงเมียเลย เออ ฮอต คิดดอลปวน ฮอต <laughs> ดูการติดตั้งของปริญญาครับ มาตั้งแต่เมื่อคืน เตรียมพร้อมนะฮะ เรียบร้อย วันนี้ข้างละหนึ่ง ข้างละเท่าไหร่ 18 ใบบ่เจ ข้างละ 18 ใบครับ ปริญญา วันนี้ระบบอะไร ปั่นไฟ ปั่นไฟ อันนี้แบบยืน 18 ใบ แบบตู้ยืนครับ ปริญญา ครับ
โอ้ แต่พี่พรึกเอ้ย เตือนวันเดย์ เตือนวันเดย์ พี่พรึกเอ้ย
โอ้ อาจารย์ อาจารย์ครับ นี่พระอาจารย์นะทางนี้ครับ มีแต่ญาติบ้านเราเยอะแยะ ไงพี่เป็ดจะขึ้นไหม
จะขึ้นแล้วครับ
โอเค จะขึ้นรีบขึ้นเด้อ ไป เนี่ยจะขึ้นเอาไอ้กลางจอ ไอ้บนจอขึ้นก่อนมั้ง
เชือกมาแล้วนี่
เดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
เอาสายมา
เออ ถ้ามาปุ๊บไม่กล้าขึ้นเด้อ อาย นะพี่ธง เก็บบรรยากาศมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ข้างล่างใครทำอะไรก็แก๊กก็แก๊ก อ้าว ดีเจเป็ดใหญ่
โดนวางยา
โดนวางยา ใครวางยา แม่บ้าน
หาต้นทางสาเหตุไม่เจอ
โจ้ ทำไมซึมใจอาจารย์โจ้ ฮะ ยังไม่ได้เป๊ะ
ยังบ่ถึงเวลา
ยังบ่ถึงเวลา เมื่อคืนนอนกี่คนอาจารย์
สามคน
นอนสามคน เฮ้ย เห็นแต่สมอเลยเนี่ย ของกลางอยู่นู่น ไม่ใครตัดไม้ทำลายป่า
ล้างทำลายหลักฐานสิ
โอ้ พี่เจบนอะไร ให้มานอนนี่คืนหนึ่งบนแล้ว เจ มุมสูงของปริญญา วันนี้จอ 14 เมตร ลงจอ 14 เมตรครับ พื้นที่ก็พอดี แต่เบสเราเพิ่มครับเป็น 18 ใบ งานที่แล้วไฟบ้าน 16 ใบ วันนี้ 18 ใบ ครับ เบสกลางจอวันนี้ไม่ได้เอามา พี่เซลบอกว่าขี้เกียจยก เซล ช่วงนี้ปริญญาออกแต่งานขาวดำ บรรยากาศมุมสูงครับ ดีเจเป็ดแกร่ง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  อันนี้ได้ร่มต้นไม้นี่ เออ โอ้ ลมเย็นสบายสบาย คืนนี้ว่าจะฝนตก เอาไว้ตกพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้อย่าเพิ่งตก เดี๋ยวทีมงานเราจะเก็บลำบากครับ <laughs> มาดูขุมพลังของปริญญาวันนี้ ซ่อมมากี่แท่นพี่เอส
สามแท่น
สามแท่น หนึ่ง สอง สาม ซ่อมมา ไม่ได้ใช้หลายงานใช่ไหม งานนี้เพิ่งเอามา เพิ่งซ่อมมาครับตัวนี้ นี่ฮะ ขาดแต่เบสกลางจอวันนี้ครับ แต่ขุมพลังก็ทดสอบซ่อมมาครับ ยังไม่ได้ใช้ ใช้คืนนี้เลย เป็นงานแรกนะฮะ ตัวเงินตัวทองของปริญญา ทาร์ปสามแท่น พี่เอสกำลังติดตั้งอุปกรณ์แท่นฉาย ปริญญาครับ ไฟผ่าใช้ได้สามตัวป่ะเบส ใช้ได้หมด ปกติ ตอนนี้เริ่มปกติแล้ว power ครับ ลำโพงก็ปกติครับ ข้างละ 18 ใบ วันนี้มาที่อำเภอสนมครับ งานขาวดำ พื้นที่พอดิบพอดีครับ พื้นที่ วันนี้วันอาทิตย์พี่เอสมาช่วยตั้งแต่เมื่อวาน บรรยากาศร้อนอย่างนี้น่ากลัวนะนี่ เอาไว้ตกพรุ่งนี้เด้อ ฝนอย่ามาเด้อวันนี้ วันนี้แอดมินไม่ได้หาเรื่องพี่แซวหลายเดือนแล้วไม่ได้ออกงาน ไหน มาบ้านนี้เห็นว่าติดสาว ฮะ เอ๊ะ น้องแซว
สาวที่ไหน
นี่ผมนี่สลัดสีแล้ว บอกว่าอย่าให้ปล่อยให้เป็นสีเหลือง อย่าออกสีขาว ผมคนเดียวก็พอแล้ว นี่ไม่ยอมสดับนี่
บอกว่ามีสองคน สองคน
ฮะ ไม่ได้นะ ต้องกลับไปงานนี้ต้องไปย้อมผมนะ ไม่ได้
ไปสลับสีใหม่
มาแข่งกับผมไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะ FC จะจำไม่ได้
จำได้อยู่
เอ้ย มีแต่ตาตามาหนังอยู่ เนี่ย พี่เซลทุกวันนี้เก่งแล้ว เดินสายไฟสบาย นี่ เป็นพี่ใหญ่ <laughs> สอนมากับมืออาจารย์โจ้ <laughs> สอนมากับมือพี่อาจารย์โจ้ว่างั้น ขึ้นนั่งร้านก็เก่ง ไม่ธรรมดาแต่เราเมีย นี่นะ โอ้ นี่ดึงรอกเป็นแล้ว แซวเก่งเลย อ๋อ โอ้ กาวคันเลย สำไงเนาะ โอ้
บ่ บะเสียบแทน
นี่นะ
บะเสียบเลย
โอ้ เก่งเลยลองเงียว เอ้ย ไอ้ต้องชบกาบ่อยๆ ไอ้เกิดเลยตั้งโครง อยู่นะ อ๋อ ตู้นี่ แล้วแต่บองจือเลย พี่เป้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ได้สองงานเนาะ เดือนนี้ มาเรื่อยๆ <laughs> กับหนังเสือราวโกนเขมรครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ของปริญญา ถ้าไลฟ์สดนี่ต้องเป็นของผู้จัดการครับ ปริญญา สติภาครับ นี่เดี๋ยวก็ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ต้องขอบคุณ FC ครับที่ โอ้ วันนั้นไลฟ์สด คนเข้ามาดูเยอะ ขอบคุณมากนะครับ ที่ไม่ลืมระบบเสียงเซอร์ราวด์ ฟังสบายสบายสไตล์ปริญญาครับ กับระบบเสียงเซอร์ราวด์ 5.1 ขอบคุณสำหรับ FC ครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ของปริญญาด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ วันนี้ดูการติดตั้งของปริญญาก็เกือบสมบูรณ์แล้วครับ เกือบเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ